เหตุการณ์ที่สลดใจและก็มีคำถามมากมายตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่เรานำเสนอไปก็คือกรณีทางฝั่งของน้องจีฮุนซึ่งน้องอายุ
7 ขวบ
7 ขวบเด็กนักเรียนป 2/2 เหตุการณ์สลดใจที่จังหวัดชลบุรี เมื่อรถตู้รับส่งนักเรียนคุณผู้ชมครับขับเข้ามาส่งน้องที่โรงเรียนตอนเช้า หลังจากนั้นทั้งครูซึ่งเป็นคนขับ แล้วก็ครูผู้ช่วยซึ่งนั่งอยู่ตรงประตู ทุกคนตัดสินใจลงจากรถแล้วลืมทางด้านน้องจีฮุนเอาไว้ สุดท้าย 4 โมงเย็นมาเจออีกทีน้องตายแล้ว คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์สลดใจครั้งนี้น้องเสียชีวิตตรงบริเวณแถวที่ 1 ตรงที่วางเท้า หลายคนเลยตั้งคำถามบอกเฮ้ยแล้วเป็นไปได้ยังไงอ่ะคนขับรถซึ่งก็เป็นครู แต่ท่านก็อายุเยอะแล้วนะฮะ60 กว่าแล้ว คำถามก็คือไม่เห็นจริงๆเหรอตอนคุณลงจากรถคุณผู้ชมครับวันนี้จากการตรวจสอบถ้าดูจากลักษณะจริงแถวเบาะที่น้องนั่ง ข้อมูลที่ทราบมาเนี่ยการเสียชีวิตของน้องคือน้องขาดอากาศหายใจเบาะ 1 2 3 4
ลักษณะภายในรถตู้นะคะแถวของผู้โดยสารเนี่ยจะแบ่งออกเป็น4แถวด้วยกันแล้วในแถวตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยพอเปิดประตูปุ๊บเนี่ยแถวที่1แถวที่2แถวที่3และแถวสุดท้ายคือแถวที่4น้องเนี่ยนั่งอยู่แถวที่3ของรถคันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือผังลักษณะการนั่งนะฮะของน้องจีฮุนที่ให้คุณผู้ชมดู เพราะมันจะต้องมีการพิสูจน์ว่าทำไมทั้งครูคนขับแล้วก็ครูเวรถึงไม่มีใครรู้และไม่มีใครเห็นคุณผู้ชมครับอย่าลืมว่าวันนี้ถ้าเราจะไล่ไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมดู ประเด็นคือรถเนี่ยเขาจะออกเนี่ยนะฮะไปรับนักเรียนตามบ้านตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วตอนที่มาถึงจริงๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะณตอนมาถึงโรงเรียนเนี่ยคือประมาณสัก 7:20 คุณผู้ชมดูนะฮะคำถามก็คือเฮ้ยมันไม่มีใครเห็นเด็กเป็นไปได้ยังไง คุณผู้ชมน้องอยู่แถว 3ด้วยความเคารพถ้าขอดูภาพที่เกิดเหตุ น้องมานอนตายอยู่ข้างหน้าตรงแถว 1แล้วร่างน้องอ่ะคุณผู้ชมฮะอยู่ตรงที่วางขาตรงแถวที่ 1มันก็เลยมีคำถามว่าจริงๆแล้วเข้าใจว่าน้องอาจจะหลับแล้วน้องตื่นแล้วก็เดินมาอาจจะมาเสียชีวิตตรงที่วางเท้าแถวที่ 1คุณผู้ชมครับผมให้ดูไทม์ไลน์ สงสารเด็กมากเพราะถ้ามันไม่มีการไปทำร้ายเด็กอย่างที่พ่อแม่กำลังสงสัย เด็กจะต้องทนร้อนทนทรมานหลายชั่วโมงกว่าจะสิ้นลมนะฮะ เป็นยังไงไทม์ไลน์เรื่องของน้องจีฮุน
รถตู้เนี่ยจะตระเวนขับนักเรียนตามจุดต่างๆนะคะแล้วน้องเนี่ยจะมารอรถสักประมาณ 7 โมงเช้ารถตู้จะมารับที่หน้าบ้านหลังจากนั้นขับมาถึงโรงเรียนเนี่ยคาดการตามแล้วแต่สถานการณ์จราจรแต่วันที่เกิดเหตุคือ 7:20 แต่ตอนนั้นเนี่ยพอทางด้านของทุกคนลงจากรถหมดแล้วน้องน่าจะหลับค่ะแล้วก็เลยไม่มีใครเห็นครูเวรก็ไม่เห็นคนขับบอกเช็คแล้วไม่เจอน้องคนขับก็เลยเอารถขับเข้าไปจอดตรงโรงรถจำได้ว่าช่วงเวลาตอนนั้นน่าจะก่อน 8 โมงแล้วพอปิดรถแล้วเนี่ยไม่ได้มีใครกลับไปแถวรถตู้คันนี้อีกเลยจนกระทั่ง 6 โมงเย็นรถจะต้องกลับมาจอดอีกครั้งหนึ่งเพื่อรับเด็กกลับไปส่งที่บ้านถึงได้พบศพ
นี่ฮะ คุณผู้ชมครับแล้วเด็กเนี่ยถ้าเราดูนะฮะคือเอาจริงๆคุณผู้ชมฮะคนขับเนี่ยเขานั่งคู่กับเด็กชายป .5 แล้วที่เหลือก็จะเป็นพวกเด็กน้อยทั้งนั้นเลย น้องหลับอยู่แถว3อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแถวจริงๆผมขอตัดภาพไปที่คนขับก่อนเลยดีกว่าฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะประเด็นไฮไลท์มันจะอยู่ตรงที่คนขับนั่นแหละว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะครูบุญลือแก้วดวงศรีอายุ 63 ปีครับเป็นครูประจำชั้นป .6 นะฮะและเป็นคนขับรถตู้หมายเลข 3 วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเองก็ไปตรวจสอบและก็ทราบว่าจริงๆแล้วนอกจากครูบุญลือแล้วยังมีครูเวรชื่อว่าครูอารยาครูอารยาเองเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงข้างประตูคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้พอถามบอกเอาจริงนะ คุณไม่รู้จริงๆเหรอว่าคุณลืมเด็ก เอามุมแรกก่อนสำหรับครูบุญลือครูบุญลือบอกว่าคนที่จะต้องเช็คเด็กคือครูเวรครูเวรก็คืออารยาดังนั้นเนี่ยหันไปถามครูเวรเองก็บอกว่าครบแล้วทุกคนก็เลยลงจากรถที่สำคัญก็คือผมก็เลยเดินเข้าอาคารโดยไม่ได้เช็คชื่อ ลองฟังเสียงทางด้านคนขับครูบุญลือดูก่อนนะฮะ
ให้นักเรียนลงหมดแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วครูเวรรถก็บอกว่าพี่ลือหมดแล้วผมก็เลยขับรถออก
ไปจอดที่ใต้
จอดติดที่
จุดนั้นอืม
ครับ จะจัดฉากไหมแหมผมก็ตอบลำบากคือผมก็ตอบตามที่เห็นตามที่เป็นจริงพูดตามความเป็นจริงทั้งนั้นนะจะบอกจัดฉากจะอะไรงี้ตรงนี้ผมไม่
ครับ ครับ
ให้คำตอบไม่ได้เพราะผมก็
ก็คุณครูอะไรกับเด็กก็
ผมมัน แล้วแต่มุมมองของผู้ปกครองของ คนที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์นะ
ครับ
ครับ
ทุกวันจะมีการตรวจยังไงบ้างครับที่ทุกปี
ตรวจทุกก็ตรวจอย่างเงี้ยคือพอคุยรถตรวจแล้วผมก็จะมาตรวจอย่างเงี้ยทุกครั้งเป็นประจำไปครูเวรรถก็บอกเอาพอหมดแล้วก็เอาไปเอาพิมพ์เลือกเข้าไปหมดแล้วอย่างเงี้ยผมก็ไปตามนั้น ขอแสดงความเสียใจอ่ะก็ต้องขอโทษผู้ปกครองด้วยที่มันเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่อยากจะให้เกิดอ่ะก็ไม่อยากให้ใครเกิดนะก็หัวอกเดียวกันถ้าผมมีลูกมีหลานผมก็ เสียใจเช่นเดียวกันนะทางนี้ก็
ครับวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเราได้ภาพกล้องวงจรปิดนะฮะคือเป็นวินาทีที่รถใช่ไหมรับน้องจีฮุนกลับเข้ามาในโรงเรียน
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้เราชี้เด็กที่ลงจากรถตู้ให้ดูเลยนะคะ
อ้าว ลืมบอกไปฝ้ายเด็กในรถตู้กี่คนนะ
รวมน้องจีฮุนจะมี7คน7คนวันนั้นเนี่ยลงไปแค่6คนแต่เนื่องจากว่าตัวของครูเวรไม่ได้นับเด็กเหมือนกับที่เราชี้ลูกศรนับให้ดูค่ะคุณครูพอเปิดประตูปุ๊บเห็นเด็กๆลงกันตามปกติดูนะคะ1 2 3เด็กที่ลงจากรถตู้ของครูบุญลือคือตัวครูบุญลือเองแกเป็นคนขับแกคงไม่ได้หันไปแล้วนับคนที่จะต้องนับคือครูเวรที่เปิดประตูให้เด็กลง
เดี๋ยวก่อน ครูเวรเนี่ยก็คือเสื้อชมพูป่ะ
ตั้งแต่อยู่ข้างล่าง
นี่ไง
อยู่ข้างล่าง
ข้างหลังเราไม่ได้ชี้ครูเวรมานะฮะอันนี้
อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถค่ะ
เข้าใจว่าอ้าว 1 6คนเฮ้ย
หมดแล้ว หมดแล้วอ่ะ
นี่ขนาดเรานับลูกศร6คนเดี๋ยวเพลย์ภาพกลับไปใหม่นะฮะ
รถตู้ไปแล้ว
อ้าวไปแล้วฮะ
อืม
ดูนะฮะนี่คือวินาทีก่อนคือก่อนที่น้องจะเสียชีวิตคือ7 โมงเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
7:20ขออภัยประมาณนี้ คุณผู้ชมฮะคนที่1เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะแต่ละคนลงหมดแล้ว
โอ้แต่
แล้วปรากฏว่ารถก็เคลื่อนคุณผู้ชมอาจจะสงสัยตรงนี้เหมือนกับผมสงสัยนั่นแหละว่า แม่จริงๆแล้วรถเคลื่อนเนี่ยสมมุติถ้าเราเป็นเด็กเนี่ยนะ7 ขวบถ้าเราตื่นขึ้นมาสมมุติเราทุบรถทำไมมันไม่มีใครได้ยินเลยหรือไงคุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนนะฮะแล้ววันนี้เดี๋ยวเปิดของจริงขึ้นมาก่อนก็ได้คู่กับวงจรปิดอมรินทร์ไปถ่ายภาพลานจอดรถกับตัวตึกอาคารเปิดลานจอดรถเลยที่รถตู้เนี่ยไปซุกอยู่เพราะว่าหลังจากเห็นไหมรถตู้ไปแล้วนะฮะ ตัวอาคารในโรงเรียนครับบรรยากาศรอบๆทั้งหมดครับ ประเด็นก็คือว่าทันทีที่รถตู้ไปจอดมันห่างจาก
นี่
จุดที่น้องเรียนหนังสือคุณผู้ชมเห็นซองที่รถมันเข้าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อมรินทร์เนี่ยเห็นไหมฮะมันมีรถตู้เรียงกันเป็นตับอย่างนี้แหละแล้วพอมันเข้าซองเสร็จ ไปเลย
แบบเนี้ยค่ะ
ทุกคนเดินไปเลย
อืม
เห็นผังที่อมรินทร์ทำให้ดูใช่ไหมคุณผู้ชมดูลานจอดรถนะฮะกับอาคารอนุบาล400 เมตรไกลนะฮะ เอาจริงๆคือ400 เมตรคือเกือบครึ่งโลอะ
อืม
แล้วประเด็นคือถ้าเด็ก7 ขวบลองนึกถึงว่าถ้าท่าน7 ขวบสมมติอาทุบเงี้ย มันจะได้ยินยังไง400 เมตร
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยครับ